สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาทำรื้อดูนะคะว่า หลวงราชเสน่หาของเราทำไมมัน ไม่แตกหน่อนะคะ แตกมาอยู่ใบเดียวเดเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมารื้อดูเนาะว่ามันทำไม ไม่แตกหน่อ หัวเขาเน่า หัวเขาเน่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมาล้างดู ถึงว่าเขาไม่มี หน่อเลย หน่อแตกออกมาเลยนะคะ เพราะรากเขาไม่เดินนี่เอง หัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เราจะมาเปลี่ยนดินใหม่ให้เขาเนาะ จะเอากระถางเล็กก่อน กระถางใหญ่มัน เยอะเกินเราต้องใช้กระถางเล็ก ก่อนอื่นก็เอามะพร้าว รองก้นหลุม นี่นะคะรากไม่แตกเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ไม่มีรากแตกเลย เนี่ย ถ้าบอนใครเป็นแบบนี้นะเอามาลื้อดูนะคะว่าทำไมมัน มีแต่ใบเดียวโดเดนะคะเราต้องมาเปลี่ยนดินใหม่ อันนี้ดินก็ผสมใบก้ามปู เราจะลองเปลี่ยนดินใหม่ดูเนาะ แล้วเราก็จะแช่ไว้น้ำไว้ข้างนอก สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะไปเข้าตู้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูติ ดูผลงานติว่ามันจะแตกหน่ออีกไหม นะคะ อันนี้เราจะมา แยกหน่อฮกหลงนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ แตกเต็มกระถางแล้วแย่งอาหารกันแล้วนะคะเนี่ย เราจะมาแยกฮกหลง เป็น3กอนะคะ 3-4 กอ เราจะมาแยกหน่อฮกหลงกันนะคะเพื่อนๆ โหมันแน่นเต็กไปหมดเลยนะคะเนี่ย จะเอาออกยังไงดีเนี่ย
คุยดินรอบออกรอบกระถางออกเลย
ฮะ
คุยดินรอบกระถางออกยกมาทั้งกอเลยยกทั้งยวง ค่อยๆนะลาก
ปุ๋ยยังไม่ละลายเลยเนี่ย ดินเก่า ใส่กระถางนั้นไว้ โหถ้าปล่อยให้แน่นกว่านี้เอาออกยากเลยอะ โอ้โห รากเดินดีมาก ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ ได้หลายหัวมากเลย ถ้าไม่เอาเขาออกเขาก็อาจจะยุบก็ได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หัวเขาก็ มียุบบ้างนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำ อันไหนที่หัวใหญ่ๆเขาก็ยุบนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขาจะยุบ เห็นไหมนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ไม่ได้รื้อออกมา2 ปีนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน่อเขาป่ะ เราก็จะไม่แกะออกนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมา ผ่าหัวเขาก็จะยุบนะคะนี่เพื่อนๆหัวใหญ่มาก นี่หน่ออันมากนะคะเพื่อนๆได้น้ำฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนสังเคราะห์แสง จุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แช่น้ำ เราจะแช่ในกระถางน้ำในกระถางเลย อันนี้ก็ไม่กล้าจะ แกะออกกลัวหน่อเขาหักนะคะ โห2 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ2 ปีได้มั้งเนี่ย ฮกหลงกอนี้ ได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะทำจำนวนนะคะ แดด แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไงเลยนะคะ นี่อันนี้หน่อหักไปเลย หัวอย่างใหญ่เลยนะเพื่อนๆนี่ โอ้ยแดดส่องแดดส่อง จะเก็บดินไปตากแดด นี่หัวเขายุบนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยุบแล้วเขาก็แตกใหม่เนาะ ขนาดไม่ได้ทำอะไรยังคันนะ ยังคันนะคะเพื่อนๆ แดดก็ส่องเอา เขี้ยวเยอะมากนะคะเนี่ย ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ ชำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ อันนี้เราจะทำฟอร์มกอเป็น2กระถางนะคะ นี่นะคะ เราก็ชำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้30กระถางนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ แยกหน่อออกมาได้30กระถางเลย เราก็จะเลี้ยงฟอร์มกอต่อไป มันจะได้ ก็ เมื่อวานนี้ได้ชายได้อะไรนะพรหมพิมานมา พรหมพิมานมา1ต้นนะคะ แล้วก็ เพชร7สีนะคะ เอาเนี่ยเอาออกมาตากแดดไอ้นี่เพชร7สีอยู่ในถุงนะคะ มองไม่เห็น เดี๋ยวจะแกะพรหมพิมานให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะพรหมพิมาน ต้นยังเบบีอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนี่ เมื่อวานนี้เราได้มานะคะ ต้นละ100นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเริ่มกัดสีแล้วเนาะ เริ่มจะเห็นรอยด่างละ ต้นเท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆ เหมือน เอาถาดบางแก้วมาเลยนะ เนี่ย4ใบ ถาดบางแก้วก็เท่านี้แหละนะคะ กระถางก็ประมาณกระถาง4นิ้วหรือ3นิ้วเนาะ เนี่ย นี่นะคะ ต้นนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเปรียบเทียบ ถาดบางแก้วกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆถาดบางแก้วที่ซื้อมา ได้3อาทิตย์แล้วนะคะ ก็โตประมาณนี้แล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะ นี่นะคะ ถาดบางแก้วใหญ่แล้วนะคะ จากเอามา4ใบเหมือนกันเนาะ4ใบเหมือนกันนะคะนี่ พรหมพิมาน4ใบ นี่ความแตกต่างทางเท่ากันนะคะเนี่ย ตอนนั้นซื้อถาดบางแก้วมาก็ต้นเท่านี้นะคะเนี่ยต้นเท่านี้เลยนะคะ300นะคะ นี่เขาก็ได้3อาทิตย์แล้วนะคะ3อาทิตย์แล้วต้นใหญ่แล้วนะคะ ผิดกันเลยนะคะเพื่อนๆผิดกันเลยนะคะ นี่ก็โตเร็วมากนะคะ โตเร็วจริงๆนะคะ ใส่แก้วใส่ ถุงอบไว้เหมือนเดิมนะคะจะล้นกระตะกร้าแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆซื้อบอนมาก็เอามาใส่ถุงอบอย่างนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเขาจะไม่โตนะคะ เขาจะ แกนเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมัดก่อนเนาะ ธาตุบางแก้วถ้าเป็นหน้าสีชมพูก็สวยดีนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่า ตอนอายุมากๆแล้วเขาจะออกสีเขียวหรือเปล่า ถ้าออกสีนี้มันก็สวยดีนะ ชอบสีเหลือบๆอย่างเงี้ยสวย เมื่อวานนี้ซื้อมา2ต้น เดี๋ยวจะให้ดูเพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ก็เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีก็กำลังจะ เริ่มด่างนะคะ เริ่มจะสีจะออกด่างๆแล้วนะคะ สวยมากนะคะ เพชรเจ็ดสีก็สวยนะคะเพื่อนๆ เพชรเจ็ดสีนี่ใบใหญ่มากนะคะ ใบเขาใหญ่มากเลย ถ้าเลี้ยงดีๆนะคะ ใบเขาจะใหญ่มาก ก็ได้มา กระถางละ100เหมือนกันนะคะ เพชรเจ็ดสี เลี้ยงใส่ตะกร้าคนละตะกร้าตะกร้าเลยนะคะนี่ ธาตุบางแก้วก็3อาทิตย์ละใหญ่และธาตุบางแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดปากถุงกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ